นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สันโต สัพพะปรายโน กุสโลจะ ชหาติ ปาปกันติ ณโอกาสบัดนี้ อาตมาภาพ จะแสดงพระสัทธรรมเทศนา ในอุบาสกคาถา พรรณนาถึงสัตถุธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระชินวร บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องประคับประคอง ฉลองศรัทธา ประดับสติปัญญา ของญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัท ทั้งอุบาสก และก็อุบาสิกา ที่วันนี้ทุกท่าน ได้มีโอกาสเข้ามาถือศีลฟังธรรม ปฏิบัติธรรม ในวันพระ วันธรรมสวนะ และก็วันอุโบสถ ซึ่งวันนี้ ก็ตรงกับ วันพระขึ้นแปดค่ำ เดือนสิบ อาตมาภาพ ก็จะได้ชี้แจงแสดงธรรม จนกว่าจะยุติด้วยเวลา สืบต่อไป ก็อนุญาตให้เอามือลงไปได้ รู้สึกว่าวันนี้ จะ คล่องไปหน่อย ตรงกลางนี่ ไม่ไม่เหลือน้อยแล้วนะ นอนกลางวันก็ระวังหลังให้ดีไม่มีใครคอยระวังหลังให้แล้ว ก็จะหายไป หายไป กัน แต่ละวันพระละวันพระ ก็น้อยลง อาญาติโยม ท่านทั้งหลาย สำหรับพระธรรมเทศนา ที่อาตมาภาพ จะได้นำมาแสดงธรรม ในวันพระนี้ ก็ให้หัวข้อธรรมะว่า ธรรมะ ของอุบาสกหรืออุบาสิกา หรือถ้าจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณสมบัติของความเป็นอุบาสกและก็อุบาสิกา ท่านทั้งหลาย ได้ รู้สึกและก็เข้าใจว่า ตนเองนั้นเป็นอุบาสก ตนเองนั้นเป็นอุบาสิกา แต่ท่านทั้งหลายทราบไหมว่า ความเป็นอุบาสกและอุบาสิกานั้น มิใช่หมายถึง คนที่ ใส่เสื้อขาว แล้วก็นุ่งขาวห่มขาว ไม่ได้หมายถึงคนที่มาอยู่วัดอย่างเดียวแล้วจะเป็นอุบาสก แล้วจะเป็นอุบาสิกา ดังนั้นคนที่จะเป็นอุบาสก แล้วก็เป็นอุบาสิกาได้ ก็จะต้องมีคุณสมบัติ ซึ่ง พระพุทธเจ้าก็ได้วางคุณสมบัติตรงนั้นเอาไว้ว่า ใครจะเป็นอุบาสก ใครจะเป็นอุบาสิกา ก็จะต้องมีธรรมะที่เรียกว่าคุณสมบัติของอุบาสกอุบาสิกา แต่ก่อนจะถึงตรงนั้น อาตมาขออธิบาย คำว่าอุบาสกและก็อุบาสิกาก่อน ว่าคำว่าอุบาสกและอุบาสิกานั้นคืออะไร คำว่าอุบาสกและอุบาสิกา แปลว่า ถ้า เป็นอุบาสก ก็แปลว่า บุรุษ หรือว่าผู้ชายที่ เข้าไปนั่งใกล้ พระรัตนตรัย อุบาสกหรือว่าผู้ชายคนใดก็แล้วแต่ เข้าไปนั่งใกล้ พระรัตนตรัย เราเรียกว่าอุบาสก ผู้หญิงก็เช่นเดียวกัน ที่เรียกว่าอุบาสิกา หมายถึง ผู้หญิงที่เข้าไปนั่งใกล้ พระรัตนตรัย เรียกว่าอุบาสิกา คำว่าเข้าไปนั่งใกล้ คืออะไรญาติโยม เข้าไปนั่งใกล้ไม่ใช่ว่าเข้าไปนั่งชิดพระใกล้พระ และจะเป็นอุบาสกอุบาสิกา ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าไปนั่งใกล้พระสงฆ์ติดกับพระสงฆ์เพื่อที่ตนเองจะเป็นอุบาสก เพื่อที่ตนเองจะเป็นอุบาสิกา ก็ไม่ได้หมายถึงอย่างนั้น คำว่านั่งใกล้ในที่นี้หมายถึง ผู้ที่เลื่อมใส ศรัทธา ในพระรัตนตรัย ผู้ชายที่เลื่อมใส ศรัทธาในพระรัตนตรัย ก็เรียกว่าอุบาสก ผู้หญิงที่เลื่อมใส ศรัทธา ในพระรัตนตรัย ก็เรียกว่า อุบาสิกา นี่คือความหมายญาติโยม ระหว่างคำว่าอุบาสกและก็อุบาสิกา ท่านทั้งหลายทราบไหมว่า ตอนนี้ทุกท่านเป็นอุบาสกและก็เป็นอุบาสิกา แต่ท่านทราบไหมว่า ใครเป็นอุบาสกคนแรก ใครเป็นอุบาสิกาคนแรกในพระพุทธศาสนา เราต้องรู้นะเนี่ยเรามาเป็นอุบาสิกาเนี่ยเนี่ยอย่างอุบาสกเนี่ย ก็ต้องทราบว่าเอ๊ะใครเป็นอุบาสกคนแรก เนี่ยใครเป็นอุบาสกคนแรก ส่วนโยมผู้หญิงก็ต้องทราบว่าใครเป็นอุบาสิกาคนแรก สำหรับอุบาสิกา หลายคนก็อาจจะคิดถึง ผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ ได้มีความสำคัญในพระพุทธศาสนาก็คือนางวิสาขา แต่ตอบเลยว่าไม่ใช่นางวิสาขา ไม่ใช่นางวิสาขา สำหรับอุบาสกคนแรกก่อน อุบาสกคนแรกในพระพุทธศาสนานั้น ก็คือ สองพี่น้อง สองพี่น้องเป็นพ่อค้า เป็นพ่อค้า ชื่อว่าตะปุสะกับพลิกะ เป็นสองพี่น้องที่เป็นพ่อค้า ปรากฏว่าได้ มาค้าขาย นะเดินทางมาค้าขาย แล้วก็มาพบกับพระพุทธเจ้า กำลังนั่งอยู่ใต้ต้นเกต นะใต้ต้นเกต ขณะนั้นพระพุทธเจ้ากำลังเสวยวิมุตติสุขอยู่ นะประทับอยู่ที่ใต้ต้นเกตหรือว่า ถ้า เรียนนักธรรมก็จะเรียกว่าต้นราชายตนะ นะ อุบาสกที่เคยผ่านนักธรรมตรีมาก็อาจจะคุ้นๆต้นราชายตนะ เรียกว่าต้นเกต สองพี่น้องเห็นพระพุทธเจ้าประทับอยู่ใต้ต้นเกต ด้วยอาการผ่องใสญาติโยม นั่งสมาธิอยู่ปรากฏว่า ทั้งคู่ก็เข้าไปกราบ แล้วก็ถวาย ถวายสัตตุผงสัตตุก้อน ถวายสัตตุผงแล้วก็สัตตุก้อนกับพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็รับด้วยบาตร นะซึ่งท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นำมาถวาย แล้วก็เนรมิตให้เป็นบาตรใบเดียว แล้วทรงก็รับสัตตุผงสัตตุก้อนของสองพี่น้องพาณิชย์ คือตะกุสะกับพลิกะ ญาติโยมปรากฏว่าสองพี่น้องนี่เลื่อมใส เลื่อมใส เลื่อมใสพระพุทธเจ้าทันที ประกาศตนเองเป็นอุบาสก แต่ว่า เป็นอุบาสกที่เรียกว่าทเววาจิก เป็นภาษาบาลีหน่อย เรียกว่าทเววาจิก ทเววาจิกคืออะไร ก็คือว่าถึงที่ เป็นอุบาสกที่ถึง รัตนะสอง รัตนะสอง เพราะว่าตอนนั้น ยังไม่มี ยังไม่ครบพระรัตนตรัย มีเพียงแค่พระพุทธเจ้ากับพระธรรมเท่านั้น ดังนั้นสองพี่น้องก็เลยถึงแค่เพียง รัตนะสองเขาเรียกว่าทเววาจิก นะก็คือนับ ถึงแก่พระพุทธเจ้ากับพระธรรมเท่านั้น และสองพี่น้องก็ ทูลขอ สิ่งที่จะเป็น ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ พระพุทธเจ้าก็ทรงประทาน พระเกศาให้ไปแปดเส้นด้วยกัน นี่ก็คือ อุบาสกคนแรกแต่ เป็นอุบาสกที่ถึงรัตนะสองแค่นั้นยังไม่ใช่รัตนตรัย แต่อุบาสกที่ถึงพระรัตนตรัยจริงๆแล้วก็คือ บิดาของพระยสะ บิดาของพระยสะ เป็นเศรษฐีญาติโยม เป็นบิดาของพระยสะเนี่ยนะ ออกมาตามหาลูกก็คือยสะกุลบุตรเนี่ย มาที่ป่า นะพระพุทธเจ้าแสดงธรรมให้กับพระยสะไปแล้ว นะแล้วก็ทรงเนรมิตไม่ให้เห็น และทรงเทศให้ เศรษฐีคนนั้นฟังญาติโยม พอฟังจบปรากฏว่า เศรษฐีคนนั้นก็ ขอแสดงตนเป็นอุบาสกเลยญาติโยม ถึงพระรัตนตรัย ก็ถึง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพราะ ตอนนั้น มีพระรัตนตรัยเกิดขึ้นมาแล้วเรียกว่าครบแล้ว นะครบแล้ว ดังนั้น อุบาสกคนแรก ก็ต้องมีต้องต้องบอกให้ชัดเจนว่ามีอยู่สองอย่างด้วยกัน อุบาสกที่ถึงรัตนะสอง ก็คือสองพี่น้องตะกุสะกับพระลิกะ แต่ถ้าเกิดเป็นอุบาสกที่ถึงรัตนตรัย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็คือ บิดาของพระยัสสะ แสดงตนเป็นอุบาสกเป็นคนแรกในพระพุทธศาสนา คราวนี้ก็มาถึงอุบาสิกาบ้าง อุบาสิกาคนแรกเลยญาติโยมที่ ขอเป็นอุบาสิกาในพระพุทธศาสนา มีด้วยกันทั้งหมดสองคนด้วยกัน พร้อมกันนะพร้อมกันก็คือ มารดาของพระยัสสะ และ ภรรยาเก่าของพระยัสสะนั่นเอง สองคนนี้ญาติโยมได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าแล้วก็เลื่อมใส ขอเป็นอุบาสิกาในพระพุทธศาสนา แล้วก็เป็นอุบาสิกาคนแรกเลยญาติโยม ในพระพุทธศาสนา ดังนั้น นะทั้งอุบาสกและก็อุบาสิกาก็มี มีอุบาสกคนแรกแล้วก็มีอุบาสิกาคนแรก อันนี้อาตมาเอามาเล่าประกอบให้ญาติโยมได้ได้ฟังกันว่าใครเป็นอุบาสกคนแรก ใครเป็นอุบาสิกาคนแรก มาถึงในส่วนของ ที่สำคัญญาติโยมก็คือ คุณสมบัติของความเป็นอุบาสกและก็อุบาสิกา ดังที่อาตมาได้บอกญาติโยมไปว่า ไม่ใช่ว่าคนที่จะใส่เสื้อขาวห่มขาวแล้วจะมาเป็น อุบาสกอุบาสิกาไม่ใช่ ดังนั้นก็จะต้องมีธรรมสำหรับอุบาสกและก็อุบาสิกาโดยญาติโยม นั้นคุณสมบัติที่ ทำให้เป็นอุบาสกและอุบาสิกานั้น มีด้วยกันทั้งหมดห้าประการด้วยกันญาติโยม ห้าประการด้วยกัน ประการที่หนึ่ง ต้องประกอบด้วยศรัทธา หนึ่ง ประกอบด้วยศรัทธา สอง ต้องมีศีลที่บริสุทธิ์ มีศีลที่บริสุทธิ์ สาม ไม่ตื่นข่าวมงคล สี่ ไม่แสวงหาบุญญาเขตนอกพระพุทธศาสนา สี่ ไม่ทำทำบุญ โทษห้านะ ห้า ทำบุญแต่ในพระพุทธศาสนา นี่คือคุณสมบัติของความเป็นอุบาสกและก็อุบาสิกาญาติโยม ดังนั้นคนที่จะเป็นอุบาสกอุบาสิกาได้ ก็ต้องมีคุณธรรมทั้งห้าประการนี้ ประการที่หนึ่ง ประกอบด้วยศรัทธา ทั้งอุบาสกและก็อุบาสิกาในญาติโยม ต้องประกอบด้วยศรัทธา ความเชื่อ เชื่ออะไร ประกอบอย่างไรถึงจะเป็นศรัทธา ต้องเชื่อมั่นในพระรัตนตรัย ว่าพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้ามีจริง นี่เราต้องเชื่ออย่างนี้ ถ้าใครเชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีจริง พระธรรมคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามีจริง เชื่อในพระอริยสงสาวกของพระพุทธเจ้ามีจริง อย่างนี้ก็เรียกว่าประกอบด้วยศรัทธา เชื่อเลื่อมใส ในพระรัตนตรัยญาติโยม นี่คือคุณสมบัติที่หนึ่งเลย ถ้าใครยังไม่มีศรัทธา ยังไม่มีความเลื่อมใส ก็จะเป็นอุบาสกเป็นอุบาสิกาไม่ได้ ใครยังมีความระแวงสงสัยว่า เอ๊ะ พระพุทธเจ้าเนี่ยมีจริงไหม ท่านจะตรัสรู้จริงไหม ท่านจะนิพพานจริงไหม เรื่องราวต่างๆ ใครยังสงสัยอยู่อย่างนี้ แสดงว่าท่านยังมีศรัทธาที่ไม่มั่นคง ดังนั้นการที่เราเป็นอุบาสกอุบาสิกาญาติโยม เราต้องมั่นคงแล้ว มั่นคงในพระรัตนตรัย เชื่ออย่างเต็มจิตเต็มใจในพระรัตนตรัย คือพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า และพระสงฆ์เจ้า ประการที่สอง คุณสมบัติของความเป็นอุบาสกและก็อุบาสิกา คือต้องประกอบด้วยศีลที่บริสุทธิ์ ศีลที่บริสุทธิ์หมายถึงอะไรญาติโยม หมายถึงว่า ในวันปกติ ก็คือมีศีลห้า นะวันปกตินะต้องมีศีลห้า ในวันพระวันอุโบสถ ก็ต้องมีศีลอุโบสถมีศีลแปด แล้วก็ต้องรักษาศีลให้บริสุทธิ์ด้วย ไม่ใช่ว่าไปกินเหล้าเมายาไปขโมยไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เนี่ยอย่างนี้แสดงว่าศีลท่านไม่บริสุทธิ์ ดังนั้นการที่เราจะเป็นอุบาสกอุบาสิกาได้ญาติโยมก็ต้องมีศีล นะศีลที่บริสุทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นศีลห้าก็ตาม หรือว่าจะเป็นศีลแปดก็ตามต้องไม่ให้ด่างไม่ให้พ้อยให้บริสุทธิ์ เพราะ เราในฐานะของอุบาสกอุบาสิกา เราเป็นผู้นำในทางพระพุทธศาสนา เราเป็นผู้เข้ามานั่งใกล้ นั่งใกล้พระรัตนตรัยแล้วแต่เรายังผิดศีลอยู่ เรายังทำผิดศีลอยู่อย่างนี้ก็ไม่ชื่อว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกาที่แท้จริง ประการที่สาม ไม่ตื่นข่าวมงคล ความเป็นอุบาสกอุบาสิกาญาติโยม ไม่ตื่นข่าวมงคล ไม่ใช่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเราก็เชื่อทันที หลงไปอย่างนั้นตื่นข่าวมงคล อันนู้นเป็นอย่างนั้นไอ้นี่เป็นอย่างนั้นโอ้ไปนู่นสิเขามีการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเขามีให้หวยเขามีเลขโน้นเลขนี้เขาสามารถต่อชีวิตมีรักษาโรคนั้นโรคนี้ได้ เนี่ยเอาสร้างไอ้นั่นสิสร้างไอ้นู่นสิเป็นมงคลเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นคนตื่นข่าว นะเป็นคนตื่นข่าวดังนั้นอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยต้องหนักแน่น ต้องหนักแน่นเขาเรียกว่า มีเหตุแล้วก็มีผล ท่านจะต้องเชื่อตามเหตุแล้วก็ตามผล ไม่ใช่เชื่ออะไรง่ายๆดังนั้นประการที่สามของอุบาสกอุบาสิกา อย่าตื่นข่าวมงคล ประการที่สี่กับประการที่ห้าก็คงจะมาด้วยกันญาติโยมก็คือว่า ประการที่สี่คือไม่แสวงหาบุญญาเขต นอกพระพุทธศาสนา โอ้ไม่ใช่ว่าไปแสวงหาบุญนอกพระศาสนาไปหาลัทธิอื่นไปหาบุญอื่น เออศาสนานู้นเขาดีศาสนานี้ดีเอ๊ะเราไปทำบุญไปหาไปทำบุญที่นู่นที่นี่ นอกเขตพระพุทธศาสนาอย่างนี้ไม่ได้ และประการที่ห้าก็คือ ต้องทำบุญแต่ในพระพุทธศาสนาเท่านั้น ต้องทำบุญแต่ในพระพุทธศาสนาเท่านั้น จึงจะได้ชื่อว่าเป็นอุบาสกและก็อุบาสิกา ดังนั้นญาติโยมท่านทั้งหลาย คุณสมบัติทั้งห้าประการนี้ เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสเอาไว้ว่า อุบาสก อ่าขอโทษ อ่าบุรุษหรือว่าสตรีคนใด ถ้าอยากจะเป็นอุบาสกอุบาสิกาที่แท้จริง อยากจะเป็นผู้ที่นั่งใกล้พระรัตนตรัย ท่านจะต้องประกอบด้วยธรรมะห้าประการ คือหนึ่ง ประกอบด้วยศรัทธา สอง ต้องมีศีล สาม ไม่ตื่นข่าวมงคล สี่ ไม่แสวงหาบุญนอกเขตพระพุทธศาสนา และห้า ต้องทำบุญแต่ในเขตของพระพุทธศาสนาเท่านั้น นี่คือธรรมะห้าประการญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย สำหรับในวันพระนี้ อาตมาภาพก็คงจะพอสมควรแก่เวลา ได้หยิบยกเรื่องของอุบาสกและก็อุบาสิกา มาชี้แจงแสดงธรรมให้ญาติโยมได้รับฟัง เพื่อจะได้เกิดความรู้ความเข้าใจ ในการที่เราจะได้เข้าไปนั่งใกล้พระรัตนตรัย ให้ มั่นคงยิ่งขึ้น ใครที่ยังเข้าไปนั่งใกล้พระรัตนตรัยไม่ถึง ใครที่ยังไม่ได้เข้าไปนั่งใกล้พระรัตนตรัย ก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจ เตรียมใจที่จะได้เข้าไปนั่งใกล้พระรัตนตรัยให้ได้ ก็หมายถึงว่าเป็นพระเป็นอุบาสก เป็นอุบาสิกาในพระพุทธศาสนาให้ได้ นั้นการแสดงธรรมวันนี้ก็คงจะพอสมควรแก่เวลา เทศนาวสาเนในอวสานกันเป็นที่สุด ยุติลงแห่งพระธรรมเทศนา อาตมาภาพก็ขออนุโมทนากับทั้งอุบาสกและก็อุบาสิกา ที่ทุกท่านได้มาให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา ฟังเทศน์ฟังธรรมในวันพระเช่นนี้ อาตมาภาพก็ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ และบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ จงช่วยปกปักคุ้มครองป้องกัน ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกท่าน ให้มีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญ เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ทุกท่านทุกคนเทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้